ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เพราะว่าสถานการณ์ทุกวันนี้เราอยู่ท่ามกลางโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจก็ไม่ดี บ้านเมืองก็เต็มไปด้วยปัญหา การหาอยู่หากินก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก พูดสั้นๆว่าข้าวยากหมากแพง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองด้วยความเข้าใจชาวบ้าน ก็ต้องพูดว่านาทีนี้ทำยังไงก็ได้ ให้เราหาอยู่หากินให้ได้ก่อน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้ได้ก่อน ขออย่างเดียว ขอให้วิธีการนั้นสุจริต ก็เป็นอันใช้ได้ อีกประเด็นหนึ่งซึ่งขอเสนอไว้ เวลาที่เราบูชาไอ้ไข่ ให้ถามต่อไปว่า ไอ้ไข่นั้นเป็นใคร คำตอบก็คือ ไอ้ไข่เป็นเด็กวัด และเป็นศิษย์ใคร ก็ตอบได้ว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดลือกันว่าเป็นอริยสงฆ์ผู้เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ และพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านเด่นทางไหน ปฏิปทาของพระโพธิสัตว์คือเบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ฉะนั้นใครบูชาไอ้ไข่ ให้บูชาต่อไปถึงหลวงปู่ทวด คติของหลวงปู่ทวดคือมีความเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ใครบูชาไอ้ไข่ต้องเบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ คือมีความสุขจากการทำให้คนอื่นมีความสุข อย่าเห็นแก่ตัว ตั้งปณิธานว่าเราอยู่ดีมีสุขแล้วเราจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเสมอไป ถือคติว่ายิ่งหวงยิ่งหายยิ่งให้ยิ่งหอม ยิ่งรวยก็จะยิ่งให้ยิ่งได้ก็จะยิ่งแป่ง หรือถือคติว่าอยู่เพื่อตัวเองอยู่แค่สิ้นใจ อยู่เพื่อคนทั่วไปอยู่ชั่วฟ้าเด่น นี่ถ้าบูชาไอ้ไข่นะต้องไม่เห็นแก่ตัวสำเร็จแล้วต้องแบ่งปันสำเร็จแล้วต้องเป็นผู้ให้ ถ้าทำได้อย่างนี้ก็บูชาไอ้ไข่ด้วย ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ทวดไปด้วย และยิ่งกว่านั้นนะ ไอ้ไข่เป็นเด็กวัด หลวงปู่ทวดก็เป็นพระ เป็นพระเป็นลูกศิษย์ใคร ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ทั้งไอ้ไข่ทั้งหลวงปู่ทวด ทั้งสองท่านเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ฉะนั้นไหว้ลูกศิษย์อย่าลืมไหว้ไปถึงครูของลูกศิษย์คือองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ไปไหว้ไอ้ไข่แล้วไปไหว้หลวงปู่ทวดแล้ว อย่าลืมนะ พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธองค์ ทรงประทับรออยู่ในพระวิหารขึ้นไปไหว้ครูของทั้งสองท่านด้วย ถ้าได้อย่างนี้ก็ไม่เสียทีที่เป็นชาวพุทธ
สวัสดีค่ะ ชุดยอดทรัพย์ หกสี่ นะคะ มีมาแบ่งปันยอดจริงมีใบจองจริงในมือราคาบวกเข้ามาแล้วนะคะ สนใจทักถามได้ค่ะ